ทีนี้นะครับเรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ หลักการการทำงานตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่เรามีการกด กดปุ่ม on air นะครับ ตัวนี้จะมีการแจ้งเตือนนะครับไปที่ใน ไลน์ Group นะฮะว่ามีการกระจายเสียง ขึ้นขึ้นอยู่กับ สถานะตอนนั้นนะครับอย่างตอนนี้มัน on อยู่มันก็จะแจ้งว่าขณะนี้มีการกระจายเสียงให้รับฟังผ่านลิงก์นี้ก็กดลิงก์เข้าไปนะครับ หรือถ้ากดปิดอีกทีนึงมันก็จะแจ้งเตือนมาอีกทีว่าถูกปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานะล่าสุดก่อนนะครับว่าตอนนี้ในระบบเนี่ยเราติดตั้งไว้เนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยว ผมลืมอีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้ในระบบเนี่ยเราได้จำลองอุปกรณ์จริงนะครับที่ติดตั้งอยู่นะครับ มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับก็คือตอนนี้เราได้ติดตั้งชุดนี้ไว้อยู่นะครับก็คือสถานีส่งของเทศบาลหรืออบตเนี่ยหนึ่งชุดนะครับ ของ ประจำหมู่บ้านหนึ่งชุดนะครับเท่าว่าตอนนี้เรามีสถานีส่งอยู่สองที่นะครับ ในการจำลองนี้นะครับก็คือของเทศบาลของ ระดับตำบลอาจจะเป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับส่วนลูกข่ายนะครับลูกข่ายตอนนี้เราได้จำลองไว้สองเครื่องเหมือนกันนะครับก็คือ ของหมู่หนึ่งเนี่ยจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับที่จำลองไว้นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในระบบตอนนี้ที่ออนอยู่ในระบบแล้วก็กรุ๊ปเข้ามาตอนนี้นะครับมีอยู่สี่ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในใน ในระบบจริงๆนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่โชว์อยู่จะเป็น ชุดชุดเครื่องส่งของเทศบาลนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องส่งของผู้ใหญ่บ้านนะครับระดับหมู่บ้านนะครับส่วนตัวนี้จะเขียนว่าลูกข่ายนะครับตัวนี้เป็นลูกข่ายตัวแรกนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลูกข่ายตัวที่สองนะครับ ก็คือมีสี่ตัวนะครับเครื่องส่ง ที เอ็กซ์ หนึ่งนะครับ ที เอ็กซ์ สอง ระดับหมู่บ้านอันนี้เทศบาลนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งมีสองตัวนะครับตัวที่ต่อลำโพงเลยต่อลำโพงโทษทีครับมีต่อลำโพงกับอีกอันนึงก็คือเป็นชุดตัวนี้นะครับก็เท่าว่าเรามีสองตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวลองดู ลองดูสถานะในระบบ ไลน์ ก่อนนะครับตอนนี้กรุ๊ป กรุ๊ปกรุ๊ป ไลน์ เนี่ยเรามีอยู่สองกรุ๊ปนะครับตอนนี้นะครับ กรุ๊ป ไลน์ ก็จะมีกรุ๊ปที่เป็นเทศบาลกับกรุ๊ปของ หมู่บ้านนะครับ มาดูสถานะของเทศบาลก่อนนะครับตอนนี้เทศบาลขึ้นคำว่า on air อยู่แล้วนะครับ ของหมู่บ้านก็ขึ้นคำว่าออกอากาศอยู่นะครับตอนนี้ทั้งสองตัวออกอากาศนะครับเพราะว่าสถานะก็คือ stream อยู่นะครับมีการ on air นะครับ เราจะดูได้ยังไงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่สมมติเราจะฟังของเทศบาลนะครับก็กดผ่านลิงก์เข้าไป นะครับอันนี้เป็นหน้าเว็บของเทศบาล
ลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
นะครับ
สิบเก้า
อันนี้เป็นเสียง
ด้วยความเข้าใจ
เสียงที่ออกอากาศของสถานีเทศบาลอยู่นะครับ
สวมหน้ากากผ้า
สมมติผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูการออกอากาศของหมู่บ้านหมู่บ้านกระจายเสียงอยู่นะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บของหมู่บ้านนะครับ
โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
อันนี้เป็นเสียงเสียงที
ตอนหมาหยอบ่ไก่ต้องรู้ไว้ผิดกฎหมาย
ที่ออกของหมู่บ้านนะครับ อ่า ก็เท่าว่าตอนนี้เราสามารถรับฟังรับฟังการกระจายเสียงเนี่ยผ่านหน้าเว็บได้ทั้งสองสถานีนะครับที่ on on air อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะขึ้นปุ่มคำว่า on air อยู่นะครับ ก็ เท่ากับว่าตอนนี้ออกอากาศสองสถานี เดี๋ยวผมจะทำการปิดสถานีทั้งสองก่อนนะครับ หยุดออกอากาศก่อนนะครับ ทุกทุกครั้งที่มีการกดนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์เหมือนกันนะครับ ผมจะเอาสถานีหมู่บ้านก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาเอาโทษทีครับ เอาเปลี่ยนขอเปลี่ยนใหม่นะครับ ขอเป็นเทศบาลก่อนดีกว่า เราจะเห็นเครื่องเพราะมีเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ การกด การควบคุมเนี่ยเราสามารถควบคุมได้สองที่นะครับ ถ้าผ่านหน้าเว็บเนี่ยก็คือมาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือตรงตรงปุ่มตรงนี้นะครับ การทำงานคืออันเดียวกันนะครับ มีผลเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขอกดที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูสถานะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมมัน off ละนะครับ พร้อมกับมีการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ มันจะขึ้นไลน์มานะครับ นะครับ ของหมู่บ้านขึ้นแจ้งเตือนมาแล้วนะครับแจ้งเตือนมาแล้ว บอกว่า on air หยุดออกอากาศนะครับ ตอนนี้ระดับ อของเทศบาลเนี่ยหยุดออกอากาศละ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปหน้าเว็บเนี่ยเสียงจะไม่มีแล้วครับ เรากดไปมันก็จะไม่ play นะครับ เพราะว่าไม่มีการออกอากาศนะครับ เพราะว่าแจ้งเตือนมานะครับ ส่วนของหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ยัง on air อยู่ เดี๋ยวผมเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยตัวเครื่องมันไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีเราเอาไปตั้งอีกที่หนึ่งนะครับ แต่เราสามารถที่จะ control ได้นะครับ ก็คือผมกดตรงนี้นะครับ สั่งปิดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาเห็นไหมครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนบอกว่า on air หยุดออกอากาศ ตอนนี้หยุดออกอากาศแล้วนะครับ เหมือนกันครับ เราเข้าไปกดฟังของหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เสียงจะไม่มี เพราะว่าตอนนี้เขาหยุดออกอากาศละนะครับ เข้าไปดูสถานะอีกทีเห็นไหมฮะ standby นะครับ standby นะครับ หน้าเครื่องก็จะขึ้นคำว่า standby นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นคำว่า standby นะครับ ทีนี้เราจะลองออกอากาศอีกทีนะครับ ของเทศบาลกันละกัน ผมกดของเทศบาลนะครับ นะครับ เทศบาลนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้น on ขึ้นขึ้นรอไว้ละนะฮะ เดี๋ยวนะ stream นะครับ พร้อมกับการแจ้งเตือนผ่านไลน์เหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยมีแจ้งเตือนมาแล้วหนึ่งข้อความนะครับ มีการออกอากาศเห็นไหมฮะ ก็สามารถที่จะรับฟัง ผ่านหน้าเว็บได้เลย
และมีอาการไข้ไอ
อันนี้คือสถานีส่งตัวนี้นะครับ
เจ็บคอมีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ
อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ
ให้รีบไปพบแพทย์
ปิดนะ เสียง เสียงคือเสียงนี้ครับ ตอนนี้เราฟังจากลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้
บ่ต้องห่วงกำเดียวฟังปิกบ้านอยู่ตั้งกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวติดโควิด
อ่า
เพราะเชื้อโควิดใจเวลาติดก็แป๊บเดียว
อ่า อันนี้เป็นสปอตเกี่ยวกับโควิดนะครับ ตอนนี้ฟังรับฟังผ่านหน้าเว็บได้นะครับ ใช้มือถือใช้ คอมพิวเตอร์นะครับได้นะครับ โอเค เท่าว่าสถานีเทศบาลมีการกระจายเสียงละนะครับ ทีนี้จากไดอะแกรมตะกี้นะครับ ผมขอย้อน ย้อนกลับมานิดนึง ก็คือตอนนี้สถานีนี้ออกอากาศอยู่ แต่ เรายังไม่ได้ปล่อยสัญญาณเสียงออกมาที่ลำโพงนะครับ ก็คือตอนนี้เราต่อไปสองตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้กับชุดนี้นะครับ ที่ต่ออยู่ลำโพงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกระจายเสียงให้ให้ออกมาที่ชุดนี้กับชุดนี้นะครับ ก็โดยการนะครับกดไปที่ปุ่ม All Zone นะครับ นะครับ สถานะอันนี้ All Zone เหมือนกันนะครับ ตัวลูกตัวที่หนึ่งอยู่ตัวนี้ ตัวที่สองตัวนี้นะครับ
เทอญ สาธุ
เมตตาต่อผู้อื่นด้วยการไม่สูบบุหรี่ในที่ สสส
อ่า เดี๋ยวผมเปิดทีละตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งอ่ะโทษที อันนี้ตัวที่สอง เดี๋ยวตัวหนึ่งก่อนก็ได้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ
เราปรับชีวิต
อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งลำโพงตัวข้างบน
ปรับการทำงาน ปรับการกิน
นะครับ
ทุกครั้งที่เผชิญวิกฤต
ก็คือเวลาเวลามันทำงานเนี่ย มันก็จะขึ้น
เรียนรู้ที่จะปรับตัวเอง
ขึ้นคำว่า amp on ตรงนี้นะครับ
เพื่อเอาชนะ
แอล อี ดี จะติดนะครับ หลอดไฟจะติด แล้วก็
และดำรงชีวิตอยู่
ตรงนี้จะติด อันนี้เราสามารถปรับเสียงได้ เร่งเสียงได้ ลดเสียงได้นะครับอ่าเดี๋ยวผม
และไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็น
ผมลดตรงนี้ก่อนนะครับ
พวกเราคนไทย
อันนี้คือตัวที่สอง
จะชนะไปพร้อมกัน
ตัวที่สองตะกี้ก็คือ ถ้าถ้าในไดอะแกรมนะครับ ก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับตะกี้ชุดชุดแรกก็คือตัวนี้นะครับ นี้ชุดที่สองนะครับ
ลุงเริงเป็นคนแปลกแกชอบเล่นหมากรุกคนเดียว
นะครับก็คืออันนี้ผมเร่งเสียงละนะครับ
ตบแปะคนเดียว
อ่า
ตีสนุกคนเดียว
ก็เท่าว่าตอนนี้
ชักเขย่อคนเดียว
สอง สองตัวนะครับ ออกอากาศอยู่นะครับ เราสามารถดูสถานะระยะไกลได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ทั้ง จะมีตัวลูกสองตัวนี้ทำงานอยู่นะครับ เราสั่งปิดเป็นตัวก็ได้ เปิดเป็นตัวก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ สมมติเราจะปิดตัวตัวแรกก่อน สมมติเราจะปิดตัวนี้นะครับ เราก็กดปุ่มตรงนี้ก็ได้ สมมตินะฮะ มีการต่อไม่ค่อยดีเดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะอ่าดับเรียบร้อยนะครับ นี่คือสั่งปิดละนะครับ พร้อมกับสถานะ ก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นเป็นแดงละ เพราะว่าตอนนี้มันออฟอยู่นะฮะ ตอนนี้ติดตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้
ว่างนี้โควิดมันน่ากลัว
นะครับ
อยู่คนเดียวปลอดภัยที่สุด
อ่า
ร่วมกันติดหมู่แยกกันอยู่เรารอดด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
กรณีเราจะปิด จะปิดทั้งหมดเราจะปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะปิดตรงนั้นก็ได้หรือนะครับ สมมติผมปิดออโซนนะครับ ตรงนี้ก็เท่าว่ามันจะสั่งปิดลูกข่าย ทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้เราปิดไปละนะครับ ก็เท่าว่าเสียงตรงนี้ก็จะหายไป นะครับ ลูกข่ายก็จะหยุดหยุดการทำงานทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ในระบบเห็นไหมฮะออฟอยู่นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ เท่ากับว่าชุดนี้กับชุดนี้เทศบาลสามารถประกาศมาได้นะครับ ในทางเดียวกันตัวนี้ก็สามารถประกาศมาตรงนี้ได้ นายอำเภอก็สามารถประกาศออกมาทางตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองประกาศจาก ภายในหมู่บ้านก่อนนะฮะให้ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งประกาศนะครับ ตอนนี้สถานะเครื่องของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็คือยังไม่ได้ออกอากาศนะครับ ยังปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านก่อนว่า สถานีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศออกมาเป็นเสียงอะไรนะครับ ผมเนื่องจากว่าเครื่องไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จริงๆเวลาใช้งานเราจะกดปุ่มปุ่มตรงนี้ของเครื่องผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตอนนี้เราจะทำการรีโมทไว้ที่เครื่องผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ยครับ เปิดนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันในกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขึ้นมาละนะครับ ครับอันนี้คือกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เห็นไหมฮะ กลุ่มหมู่บ้านนะครับ ก็ นะครับ กลุ่มหมู่บ้าน ก็สามารถที่จะเข้าไปกดรับฟังผ่านหน้าเว็บได้นะครับ
หนังสือผิดหรือไม่
อันนี้เป็น
แม่เล็กผัดกะเพราราดข้าวสองกล่องครับ
เป็นสถานีของ
อ้าววันนี้ไม่ไปเรียนหนังสือหรือวะ
หมู่หนึ่งนะครับของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
พ่ออะให้ผมซื้อให้คนในบ่อน บอกว่าไปโรงเรียนก็เสียเวลาวิ่งซื้อของได้เงินดีกว่า
อันนี้ยังยังไม่ออกที่ลำโพงนะครับยังไม่ออกนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เป็นเสียงที่
ไทยทุกคนต้องได้เรียนหนังสือถึงสิบสองปีค่ะ
ออนไลน์นะครับก็คือตอนนี้ มีการ on air ของผู้ใหญ่บ้านอยู่เราสามารถรับฟังผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ก็ได้
คือตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นมสาม ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ส่งลูกเข้าเรียน มีโทษถูกปรับนะคะ แถมถ้าใคร
นะครับ เดี๋ยวผมลองฟังผ่านโทรศัพท์มือถือดูนะครับ ขอ ขอเปิดนิดนึงนะครับ มือถือนะครับ ก็แจ้งเตือนมาในในไลน์กรุ๊ปนะครับไลน์กรุ๊ปอันเดียวกันนะครับ อันนี้คือของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็คือแจ้งเตือนมาตะกี้ใช่ไหมฮะว่า สามารถเนี่ยกด on air แล้วสามารถฟังออกอากาศได้เลยนะครับ เราก็กดรับฟัง ใช่ไหมฮะกดรับฟังเปิด นะครับ
กฎหมายหรือได้รับความเป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ
เห็นไหมฮะ นี้ อันนี้เป็นเสียง เสียงจากสถานีของผู้ใหญ่บ้านนะครับอ่าปิดก่อนนะครับ
หรือโทรสายด่วนยุ
ก็เท่าว่าตอนนี้เรารับฟังออนไลน์ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการจำลองว่า ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ฟังออนไลน์ได้แล้วคนที่อยู่ในหมู่บ้านตอนนี้ทราบละรู้ละว่าผู้ใหญ่บ้านมีการกระจายเสียงคือ สมมติคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นเป็นประชาชนเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่หนึ่งทั้งหมดเนี่ย ก็ทราบละว่ามีการการกระจายเสียงจะรับฟังผ่านมือถือหรือบางคน ไม่ได้อยู่ใกล้มือถือหรือไม่มีมือถือนะครับทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะ ข่าวสารอันนี้มันมีความจำเป็นต้องฟังทุกคนสมมตินะฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็จะทำการปล่อยออกเพื่อให้ออกมาที่ตัวลูกข่ายที่ติดตั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้จำลองไว้สองเครื่องนะครับ ก็โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้หรือนะครับ กดตรงนี้นะครับ ของเครื่องผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่อันนี้เป็นเครื่องเทศบาลนะครับ กดเดียวนะครับ ผมก็รีโมทไปไปกดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องผู้ใหญ่บ้านทำการเลือกโซนแล้วนะครับ หมายว่าจะเอาเสียงไปออกที่ลูกข่ายละนะครับ สังเกตการทำงานของชุดลูกข่ายนะครับ ตอนนี้ขึ้นแดงอยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ
อ่า
หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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 
อ่า
เจ็ดเจ็ดนะ
อันอันนี้เสียงเสียงมาแล้วนะครับ
<laughs> จะบอกให้
ก็คือตัวนี้ตัวที่เราฟังอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือชุดนี้
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ
นะครับ
โดย
อ่าผมเบาเสียงตัวนี้กันนะ ตัว ตัวลูกข่ายตัวตัวที่หนึ่งเนี่ยคือชุดนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเราเบาเบาเสียงอยู่นะครับ พอเสียงมันจะตีกันนะครับ ผมเร่งวอลลุ่มก่อน เสียงหายนะครับ มีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ สักครู่
เด็กไทยมีอายุครบ เจ็ด ปี และมีชื่อในทะเบียนบ้านต้องทำบัตรประจำตัวประชาชนภายใน
อ่า
หกสิบ วัน หากพ้นกำหนดจะเสียค่าปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย
อันนี้
บาท
อันนี้พอดีตะกี้จะอาจจะเป็นช่วงที่ คลื่นไม่ค่อยดีนะครับ มันอาจจะหลุดไปนิดนึง
ประชาชนเลยค่ะ
จังหวะ stream นะครับ
ก่อนที่จะเสียค่าปรับนะคะ
มาละ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ
เดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ด้วย
<laughs> จะบอกให้
เห็นไหมฮะ มาทั้งสองตัวนะครับ เพราะเป็นตัว
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
สมมติ
ตอนของหายในโรงแรมใครต้องรับผิดชอบ
สมมติตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสร็จแล้ว
เอ้าวิไล
สมมติผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพอละจะปิดละอ่าก็กด
ทำอะไรอยู่เนี่ยถอดสร้อยเข้าถอดสร้อยออกอยู่นั่นแหละช้าแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ไปเที่ยวตลาดคนเดินไม่ทันหรอก
โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
เสมือนเสมือนมากดปุ่มนี้นะครับ
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราเอาสร้อยกับแหวนทองเนี่ยใส่ไปเดินถนน
เพราะฉะนั้นตัวลูกก็จะดับ นะครับ เห็นเห็นไหมครับ การทำงานนะครับ ตัวลูกข่ายของหมู่หนึ่งนะครับ มันก็จะ หยุดการทำงานทันทีนะครับ ก็คือชุดสองตัวนี้เสียงจะไม่ออกแล้วนะครับ แต่ว่าในระบบออนไลน์นะครับ ยังยังคงอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดการ stream on air นะครับ อลองไปฟังดูนะครับ อันนี้คือของของผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ
หนึ่งนะคะ กฎหมายว่าไว้ค่ะ การที่ผู้เข้าพัก
ของเทศบาลก็ยังมีนะครับ เพราะตะกี้ในระบบเนี่ยเรายังไม่ได้ทำการปิดนะครับ ยังมีการ on air streaming อยู่ทั้งสองสถานีนะครับ ตอนนี้ก็มีออกอากาศอยู่นะครับ อันนี้คือของเทศบาลนะครับ เทศบาลก็ยังเปิดอยู่นะครับ
ขอบคุณที่ปฏิเสธถุงพลาสติก
เห็นไหมครับ
คนไทยยุคใหม่งดรับลดใช้ถุงพลาสติก
ก็จะเป็นสปอตคนละตัวนะครับอันนี้เรื่องถุงตะกี้ของผู้ใหญ่ก็จะเป็นเรื่องกฎหมายนะครับ
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพ
อ่าโอเค กรณีสมมตินะครับ กรณีการใช้งานเนี่ย อ่า ตอนเช้าก็แล้วกันนะครับ ตอนเช้าเนี่ยส่วนใหญ่เทศบาลหรือผู้ใหญ่บ้านก็จะมีข่าวสารนะครับ อาจจะอาจจะพร้อมกันหรือเหลื่อมเวลากันก็แล้วแต่เพราะระบบนี้มันสามารถใช้งานพร้อมกันก็ได้ แต่ว่าเสียงที่ออกเนี่ยมันต้องเลือกมันไม่ไม่ใช่ว่ามันต้องเลือกระบบ ระบบจะเลือกเองว่าเสียงอันไหนมีความสำคัญกว่านะครับ โดยการเราได้เซตค่าไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราต้อง เราให้เทศบาลมีความสำคัญสูงกว่านะครับยกตัวอย่างเทศบาลมีสองเครื่อง เราอาจจะให้เครื่องนี้ มีลำดับความสำคัญสูงกว่านะครับ สมมติมีการประกาศพร้อมกันเนี่ยเครื่องนี้ต้องมาก่อนนะครับ หมายว่าเสียงอันนี้ส่งไปแต่ไม่ออกนะครับ เหมือนกันครับของผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกันนะครับ เราตั้งให้เทศบาลสูงกว่า เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ในพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านเวลาเทศบาลประกาศผู้ใหญ่บ้านก็ได้ยินอยู่ว่าอ้าวเทศบาลมีการประกาศ โดยปกติผู้ใหญ่บ้านจะไม่ประกาศพร้อมอยู่ละนะครับ แต่เทศบาลไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศหรือไม่ประกาศเนี่ย เพราะฉะนั้น โอกาสที่ จะซ้อนกันมีนะครับ ผมยกตัวอย่างเคส สมมติขณะนี้ผู้ใหญ่บ้าน ประกาศละ เพราะว่าไม่เทศบาลยังไม่ได้ประกาศผู้ใหญ่บ้านก็ขอประกาศก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกก็จะเป็นของผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเป็นเสียงผู้ใหญ่บ้านไหมนะครับ นี่รอการทำงานนะครับผู้ใหญ่บ้านสั่งมาละนะครับ ตัวลูกทำงานแล้วนะครับ อรอเสียงนะครับ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนัก
เสียงมาหนึ่งตัวละนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มาเรียบร้อยนะครับ
จังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ
ทำงาน ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็
<laughs> จะบอกให้
อันนี้เป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านทั้งคู่นะครับ
กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
สองตัวเลย อ่า
ตอนค้ำประกัน
มีจดหมายมาส่งจ้า
โอ้ยเยอะแยะเลย
สมมุตินะครับสมมุติ
ฮะนี่มันจดหมายทวงหนี้นี่นาเอ๊ะแต่ฉันไม่ได้ไปกู้เงินใครมานะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ออกอากาศอยู่ประกาศอยู่นะครับ
ถ้าไม่ได้ไปกู้เองแล้วไปค้ำประกันอะไรให้ใครหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนที่เราค้ำประกันหนี้ให้เขาเบี้ยวไม่ยอมจ่ายหนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็กระจายเสียงในหมู่ของตัวเองอยู่นะครับทีนี้เทศบาลมีข้อ อ่าโทษทีมีข่าวสารนะครับ มีข่าวสาร
เราก็ต้องเป็นคนจ่ายหนี้แทนนะสิ
ที่สำคัญกำลัง
โอ้ยจริงด้วยเมื่อปีที่แล้วไปค้ำประกันให้เพื่อนสนิทเห็นว่าจะกู้เงินไปทำอะไรเนี่ยแหละเอ๊ะ
ที่ต้องการประกาศเหมือนกันนะครับ เทศบาล กด อ่าเดี๋ยวให้ฟังข้อความของเทศบาลก่อนนะครับ
ไม่ได้นะ
เทศบาล
มาร่วมกันลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
อ่า
สิบเก้า
เทศบาลต้องการกระจายเสียงเป็นสปอตเกี่ยวกับการป้องกันโรคนะครับ เทศบาลกดเลยนะครับ กด on air นะครับ ตอนนี้
ให้ใครต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม
อันนี้เป็นเสียง
หรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
ตะกี้เป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านอยู่
เว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย
อ่า นะครับ
หนึ่งถึงสองเมตร
ตอนนี้ที่รับเข้ามาเนี่ยเป็นเสียงของเทศบาลแล้วนะครับ
ลดการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
นะครับ
งดเข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก
ผู้ใหญ่บ้าน มีการ มีการประกาศอยู่นะครับ เลือกโซนอยู่นะครับ all zone อยู่นะครับเทศบาลก็ all zone นะครับ
อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
แต่ตัวลูกข่ายสองตัวนี้
วิธีป้องกันตัวจากโคโรนาไวรัส
นะครับมันจะรับรับสัญญาณเสียงจาก
พักผ่อนให้เพียงพอ
อันนี้ก่อนนะครับ
รับประทานอาหารร้อน